สวัสดีครับวันนี้อยู่ Anime Revo อัปเดตที่ 2.6 นะครับ ใช่ 2.6 ไม่ใช่ 2.5 นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็อัปเดตมาบ้าง อันนี้อันแรกนะจะเป็นของใหม่นะครับ เราต้องกดที่กระเป๋านะครับ ตอนแรกจะเป็น power นะ ให้เรากดไอเชี่ยนี่นะครับ อ่านไม่ออกครับ นี่นะ หาว่าของพวกนี้หายังไงใช่ไหมหาจากไอเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปนะครับ เข้าไปเลยนะครับ นี่เข้าไปเลย ไม่ใช่ผิดทาง นี่นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ มันจะมีไคโดให้เราตีนะครับ นี่ เราก็ตีไปนะ ตีไป ตีเรื่อยๆนะครับ ตีสักพักนะครับ ตีจนกว่ามันจะ drop ของนะครับ มันจะขึ้นเขียวๆตรงนี้นะ ดูเมาส์ผมนะครับ นี่จะขึ้นตรงนี้นะ ถ้าเราจะได้จะขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก่อน ชิ้นแรกเราจะได้อันนี้นะครับ อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่นะครับ ตามลำดับนะ เพราะผมได้อย่างนั้นอ่ะ มันมีความแรกบอกอยู่นะครับ ผมได้อันที่สี่นะครับ อันนี้นี่ระดับนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ใช่ไหม 1.3 อยู่ไหนอ่ะ นี่นะ อันที่สามละ นะครับ และหัวสุดคือคูณ15ครับ แต่ดูเปอร์เซ็นต์นะ ก็ น่าจะเกลือเรื่องเลยอ่ะ เอ้ย น่าจะดูเดียวเรื่องเลยอะ ถ้าได้นะครับ มาอย่างต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอออกจากที่นี้ก่อน อย่างต่อไปเป็น ฮีโร่ rank นะครับ คือยังไงไม่รู้นะ ฮีโร่เรามี rank เพิ่ม อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ฮีโร่ rank นะครับ ฮีโร่ rank นะครับ กับ rank ใหม่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ rank ใหม่นะ นี่นะครับ rank ใหม่เพิ่มมา4นะครับ rank ใหม่เพิ่มมา4แล้วก็เป็นดาบนะ ไหนวะ ดูก่อน แล้วก็ดาบเพิ่มอีกมาอีก4นะครับ แค่นั้นแหละนะครับ นี่ แล้วก็ดาบเพิ่มอีกมา4นะครับ คือดาบผมซื้อไม่ได้ครับ ก่อนจะซื้อดาบก่อนแต่ดาบแม่งแพงกว่ารีเบิร์ตนะ ไม่มีปัญญาว่ะ แล้วก็อันต่อไปนะครับ อยู่ในด่านโตเกียวกูนนะครับ นี่นะ เอ้ย มหาเวทผนึกมารนะครับ มันก็คือการแลกน้ำยานะครับ เนี่ย ผู้คนเคยเล่นแบบAnime Evolution แบบก็ นั่นแหละครับ คือเอามาแลกกันนะครับ แลกกันได้นะครับ คือเอาน้ำยามาแลกกันได้นะ สมมติว่าผมน้ำยาดูไหนอ่ะ นี่ไง สมมติผมมีน้ำยา lucky เยอะเกินนะครับ อยากจะมาเป็น damage ก็ดูนะครับ หานะครับ หาว่า damage อันนี้ระบบนะ หาว่า lucky นะครับนี่นะ ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ นั่นแหละนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีเกาะใหม่มาเพิ่มนะ นี่เหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ